ธารโตเมืองต้องรัก ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอธารโต สังกัดสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดยะลา ตั้งอยู่เลขที่ 117/1 หมู่ที่ 1 ตำบลธารโต อำเภอธารโต จังหวัดยะลา ภายใต้การขับเคลื่อนงานของ นางสาวพัชรี มณีแสงสาคร ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอธารโต ขอนำเสนอรายงานผลการปฏิบัติงานที่เป็นเลิศ Best Practice ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2568 ศูนย์พัฒนาทักษะภาษาเพื่อการสื่อสาร สกร.ระดับตำบลคีรีเขต จัดตั้งขึ้นในปี 2565 เพื่อส่งเสริมและพัฒนาทักษะทางภาษาของผู้รับบริการให้สามารถสื่อสารได้อย่างมีประสิทธิภาพ ส่งเสริมการเรียนรู้ตลอดชีวิต ในปี 2566 จัดทำวรรณกรรมชุมชนชุดคีรีเขตดินแดนแห่งรัก จำนวน 10 เล่ม และจัดทำวรรณกรรมชุมชนชุดใหม่ในปี 2567 จำนวน 5 เล่ม ได้แก่ 1. แบเจงคนรักต้นไม้ 2. ทองม้วนดาหลา 3. รวมมิตรสมุนไพร 4. วัดโลสิบ 5. มัจฉะมัจฉาปลาร้ารสดี ศูนย์พัฒนาทักษะภาษาเพื่อการสื่อสาร สกร.ระดับตำบลคีรีเขต ยังได้จัดกิจกรรมร่วมกับภาคีเครือข่าย ผ่านกิจกรรม ดังนี้ กิจกรรมอำเภอยิ้ม กิจกรรมจังหวัดเคลื่อนที่ กิจกรรมเล่านิทานให้น้องฟัง กิจกรรมวาดภาพระบายสี กิจกรรมบิงโกพยัญชนะ ต้อนรับผู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้านส่งเสริมมาตรฐานการศึกษานอกโรงเรียน ศึกษาดูงานด้านการดำเนินงานการขับเคลื่อนกิจกรรมของศูนย์ ปีงบประมาณ 2568 จัดกิจกรรมประเมินทักษะการสื่อสารของผู้รับบริการ ในศูนย์พัฒนาทักษะภาษาเพื่อการสื่อสาร สกร.ระดับตำบลคีรีเขต
โต๊ะเตียง ตู้ หนึ่งสองสาม อันไหนคือเตียง ถูกต้องปรบมือให้ลินดาด้วย
อ่ะคนนี้คือใครคะ คุณพ่อทำอะไรเอ่ย เล่นน้ำกับลูกเก่งมาก ตอบได้เลยเล่นกับใครเล่นกับลูก เก่งมากค่ะ
แล้วอันนี้ล่ะทีนี้ มันเป็นไข่อยู่ใช่ไหมแล้วก็มันกลายมาเป็น ลูกอ๊อดก่อน แล้วก็กลายมาเป็น อันนี้ลูกอ๊อดแต่ยังไม่โต พอโตไปแล้วมันจะกลายเป็นอะไร โอเค มีความรู้สึกยังไงมีอารมณ์ยังไงบ้างลองเลือกดูสิ เรียนคิดว่าเขามีอารมณ์ยังไง
อารมณ์ดี
อารมณ์ดีใช่ไหมต้องทำไง ยิ้มโอเค
ผลการดำเนินงานการจัดกิจกรรมประเมินทักษะการสื่อสารของผู้รับบริการในศูนย์พัฒนาทักษะภาษาเพื่อการสื่อสารสกรระดับตำบลคีรีเขตซึ่งดำเนินงานไปแล้วเมื่อวันที่ 26 สิงหาคม 2568 บรรลุตามวัตถุประสงค์โดยมีผู้รับบริการจำนวนทั้งสิ้น 38 คน แยกเป็นผู้เรียนประถมวัย ผู้เรียนระดับประถมศึกษาปีที่ 1 และผู้ลืมหนังสือจากการเข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ทำให้ทราบว่าเด็กๆมีความสุข อีกทั้งสื่อที่นำมาใช้ในการประเมินทำให้ผู้ฟังสามารถฟังเข้าใจ พูดรู้เรื่อง อ่านรู้ศัพท์ และคิดเชื่อมโยงได้ ตลอดจนสื่อนั้นมีสีสันน่ารักเด็กๆชอบ มีความสวยงาม และดึงดูดความสนใจได้ดีมากๆค่ะ
วันนี้ลูกมาทำกิจกรรมอะไรครับ
วันนี้มา ระบายสีแล้วก็ ภาษาที่ก็
ประเมินการใช้ภาษาเนาะ
ใช้ภาษาด้วยครับ
ครับ เป็นไงบ้างครับ
สนุกมากเลยครับ
ตอบคำถามได้ถูกไหมครับ
ถูกครับ
โอเคครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ